สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพามาชมหลวงปู่ทองนะครับผมได้มาอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้าเหมือนกันนะครับแต่ลงยาเขียว ไปชมเลยครับ เหรียญนี้ผมได้มา350นะครับ พอดีไฟผมมันจะเป็นไฟบนฝ้าเพดานนะครับไฟสปอร์ตแต่ว่ามันไม่ชัดผมไม่มีโคมไฟนะครับโคมไฟผมมันขาด ยังไม่ได้ซื้อมาใหม่นะครับ เหรียญนี้สวยงามมากครับ อัลปาก้าลงยาสีเขียว ตอนนี้กำลังแรงครับผมถ้าเป็นเหรียญเนื้อทองคำก็ เกือบแสนนะครับตอนนี้ราคาแรงมากหลวงปู่ทอง นี่ผมได้โค้ดมาที่300นะครับ ไปเรียกผมนะครับโค้ด300สังเกตที่โค้ดนะครับตอนนี้ ของปลอมของเก๊เหรียญเก๊กำลังจะมานะครับ ผมเคยเห็น1เหรียญเนี่ยผมเอามารีวิวให้ชมอีกทีนึงนะครับ พอดีผมไม่กล้าเช่าโอ้โหของเก๊200เหรียญนี้ผมได้มา350ผมปล่อยไปที่ 1,100 นะครับ ตรงนี้จะรวยนะครับ โค้ดถุงเงินนะครับเป็นโค้ดนะครับ ต่อโค้ดถุงเงินรวยข้างในเห็นว่ารวยแล้วก็อันนี้เป็นทอง แล้วก็เลขโค้ดนะครับตอนนี้ผม300สวยงามมากครับ ขอบตัดนะครับ เหมือนกันทุกเหรียญนะครับขอบตัด ถ้าขอบตัดอย่างนี้แท้เลยนะครับ ถ้าต่างจากนี้ พิจารณาเอานะครับผม หลวงปู่ทองรุ่นนี้จะไม่เจาะรูนะครับ จะไม่มีหูเหรียญนะครับจะเป็นนี้เลย โอเคครับสำหรับวันนี้ ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ